สวัสดีค่ะ FC ที่รัก ไม่ได้ทักทายกันหลายวัน คิดถึงมากมายเลยค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเปิดเทอม ไรก็จะวุ่นๆนิดหน่อยค่ะ วันนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว ไรกลับมาแล้วจ้า วันนี้มาฟินมาฟังนิยายเสียงสนุกๆกันเลย กับเรื่อง เมียแต่งแลกหนี้ของสามีผิดตัว อธิวัฒน์ไม่ต้องการให้เธอมาเป็นแม่เลี้ยงของเขา เขารับไม่ได้ที่จะให้ผู้หญิงขาวลูกของบิดาเขา มาเป็นแม่เลี้ยงของเขา อธิวัฒน์ได้บอกกับเธอว่า ถ้าคุณสามารถรอดพ้นจากคืนเข้าหอกับพ่อของผมมาได้ ผมจะชดใช้หนี้ให้คุณทั้งหมด มีนชยาใจเต้นแรงมาก เมื่อเข้ามาอยู่ในห้องน้ำและเมื่อเธอล็อกประตูห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว เธอก็ก้มลงหยิบอะไรบางอย่าง ที่เอาสอดไว้ในกางเกงซับในออกมา รอยยิ้มแห่งความหวังปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าเนียนผ่อง เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก๊อกก๊อก เธอไม่เปิดประตู จนเจ้าบ่าวเลือดร้อน ต้องเป็นคนเปิดประตูห้องน้ำเข้ามาเอง แล้วก็ต้องตกตะลึงกับความงามของเจ้าสาวตรงหน้า หนูมีน หนูช่างสวยอะไรแบบนี้ ขอมีนดื่มนมสักแก้วได้ไหมคะ มีนหิวนะคะ เดี๋ยวฉันเรียกแม่บ้านเอานมมาให้หนูนะ ขอบคุณค่ะ จนกระทั่ง แม่บ้านเอานมมาส่งให้ เจ้าของร่างสูงเกือบ2 เมตร จึงเดินไปเปิดประตู แล้วก็รับแก้วนมมาจากแม่บ้าน มายื่นให้พิชยาดื่ม หญิงสาวรีบรับแก้วนมมาไว้ในมือ แล้วก็ดื่มต่อหน้าเขา แต่ก็ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆ ทุกอย่างจะต้องสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างแน่นอน หญิงสาวภาวนาในใจทุกวินาที ทุกวินาทีผ่านไปด้วยความทุกข์ทรมานใจ รู้สึกขยะแขยงจนแทบจะทนไม่ไหว ไม่นะ มีนชยารู้สึกใจหายวาบ ตกใจมากเมื่อเห็นว่าคนที่อยู่บนตัวเธอ ยังไม่มีทีท่าว่าจะง่วงนอนเลย แล้วเธอจะรอดไหมนี่ ทำไมฉันรู้สึกง่วงจังเลย นายอนันต์พยายามสลัดศีรษะไปมา เพื่อขับไล่ความง่วงงุนออกจากหัว แต่ภาพทุกอย่างตรงหน้าก็เริ่มพร่าเลือน เธอรอดแล้ว รอดแล้วจริงๆ หญิงสาวแทบจะร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ ก่อนจะรีบหาเสื้อคลุมมาสวมใส่ แล้วย่องออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว รีบเดินย่องออกไปอีกห้องที่หัวมุมสุดของคฤหาสน์หลังนี้ แล้วมีนชยาก็เข้ามาเคาะห้องของลูกชายของนายอนันต์ ประตูห้องนอนเปิดกว้างออกในทันที ราวกับว่าเจ้าของห้องได้รออยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มเห็นสีหน้าผมเผ้าที่ยุ่งเหยิงของเจ้าสาวหมาดๆเต็มตา เธอรีบเข้ามาในห้องน้ำแล้วเขาก็ได้ยินเสียงหญิงสาวเปิดฝักบัวในทันที สภาพของหล่อนเหมือนวิ่งหนีเสือมาอย่างไรอย่างนั้น อธิวัฒน์ปลายตาไปมองทางห้องน้ำด้วยแววตาพึงพอใจ เธอไม่รู้หรอกว่าเขาโสดไหม เธอเพิ่งเห็นเขาเป็นครั้งแรก ก็ในวันที่เขาเดินเข้ามาคุยกับเธอในวันนั้นแหละ วันที่คุยเรื่องบิดาของเขา นอกนั้นเธอก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลย แต่เงื่อนไขที่เขาเสนอมาให้กับเธอ มันทำให้เธอต้องเลือก ทว่าเธอจะผ่านคืนนี้ไปได้ไหม เธอต้องผ่านมันไปให้ได้สิ มีนชยา กระทั่งอาบน้ำชำระร่างกายจนสะอาดสะอ้าน และกลับมาอยู่ในชุดผ้าขนหนูสีขาว เธอก็ค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย ทว่าก่อนจะเปิดประตูห้องน้ำออกไป หัวใจของมีนชยาก็เต้นแรงขึ้นมาดื้อๆ เขาหน้าตาดีมากทีเดียว ไม่ใช่แค่ดีธรรมดา แต่รูปร่างหน้าตาของเขาหล่อคมมีเอกลักษณ์ที่หาใครเปรียบเทียบได้ยากมาก สามารถไปเป็นพระเอกละครได้สบายๆเลย แล้วทำไมเธอจะต้องใจเต้นแรงเมื่อนึกถึงเขาด้วยล่ะ หรือว่าผู้หญิงทุกคนแพ้ความหล่อ แม้กระทั่งตัวเธอเองงั้นเหรอ ทำไมใจต้องเต้นแรงแบบนี้ด้วยเนี่ย ยุบหนอพองหนอจงสงบลงทีเถอะ เปิดประตูออกไปเผชิญหน้ากับเขาสิมีนชยา ก้าวเท้าออกไปสิมีน อย่ากลัว หญิงสาวบอกตัวเอง แล้วก็บีบมือตัวเองเบาๆ ก่อนจะค่อยๆบิดลูกบิด ดันประตูออกไป แล้วก็เดินไปหยุดอยู่ด้านหลังของร่างสูงใหญ่ ที่กำลังยืนจิบแชมเปญ แล้วก็ทอดสายตาไปทางหน้าต่าง ที่บุด้วยกระจกใส มองทะลุออกไปเห็นดวงดาวในยามค่ำคืน ดูสวยงามมาก มีนชยาใจเต้นระทึก ราวกับจะกระเด็นกระดอนออกมานอกอกเสียให้ได้ แล้วพอเจ้าของร่างสูงเกือบ2 เมตรหันมา หญิงสาวถึงกับตะลึงค้าง สบตาเขานิ่ง ร่างกายของเธอก็เหมือนจะถูกสาปให้เป็นหุ่นไปชั่วขณะ ชายหนุ่มยกเครื่องดื่มมีฟองสีอำพันขึ้นมาจิบอีกครั้ง ก็วางแก้วคริสตัลทรงสูงนั้นลง แล้วก็เดินตรงมาหาเธอ มีนชยาสบตาเขาแทบไม่กระพริบตา เหมือนถูกมนต์สะกด กระทั่งเขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ชายหนุ่มยกยิ้มมุมปากน้อยๆ ก่อนจะเอื้อมมือไปดึงปิ่นปักผมของเธอออก ส่งผลให้ผมยาวสลวยของเธอสะบัดตัวออก ปกคลุมลงมาเต็มแผ่นหลัง มันดูดกดำเป็นคลื่นสลวยเงางาม มีนชยาไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองกำลังกำปมผ้าขนหนูเอาไว้แน่น แล้วก็เผลอถอยหลังไปหลายก้าว เมื่อเขาก้าวเข้ามาเกือบชิดด้วยท่าทีที่คุกคาม และเธอก็ถอยหลังไปจนขาชนกับขอบเตียง อุ๊ย ก่อนที่ร่างเล็กจะเสียหลักล้มลง เอวบางก็ถูกมือหนาเกี่ยวเอาไว้มั่น เธอตกอยู่ในวงแขนของเขาแล้ว ดวงตาสองคู่สบประสานกันนิ่ง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มีนชยารู้สึกประหม่า ตื่นเต้น เขินอาย มีหลากหลายความรู้สึกในคราวเดียวกัน กับผู้ชายตรงหน้าเพียงคนเดียว เขาทำให้เธอนึกคำพูดอะไรไม่ออกเลย ได้แต่มองสบตาเขานิ่ง ด้วยประกายตาไหวๆ ราวกับถูกมนต์สะกดอยู่อย่างนั้นตั้งนาน
อธิวัฒน์รู้สึกยินดีมากที่มีนชยา รอดออกมาจากเงื้อมือของบิดาของเขาได้ และเธอ ก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาเสนอเงื่อนไขบ้าๆนี้ให้ นั่นเพราะเขารู้สึกสงสารเธอ แต่คนอย่างเขาไม่ชอบขาดทุน เขาไม่รู้ว่าเธอใช้วิธีไหนถึงเอาตัวรอดออกมาจากเงื้อมือของบิดาของเขาได้ แต่เขาจะไม่ถามเธอหรอก แค่เธอรอดออกมาได้โดยที่ไม่บุบสลายก็พอใจแล้ว แต่นาทีนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่เขาจะมาซักไซ้ไล่เลียงถามเธอ มีนชยารู้สึกหายใจแทบไม่ออก จะปฏิเสธก็ทำไม่ได้ ในเมื่อเธอได้เดินเข้ามาในห้องนอนของเขาแล้ว เธอก็ต้องยอมรับเขา ยอมรับในเงื่อนไขของเขาอย่างไม่บิดพลิ้ว แล้วเธอก็หลับตาลง เมื่อชายหนุ่มเอียงหน้าทำมุมลงมา คล้ายกำลังจะโน้มริมฝีปากลงมาใกล้ อธิวัฒน์อมยิ้ม ลืมตามองผมสิ เมื่อได้ยินเขาบอกเบาๆ เธอก็ลืมตาขึ้นมามองเขา ด้วยความรู้สึกหลากหลาย แล้วสองข้างแก้มก็หัวร้อนขึ้นมา คุณอยากจะทำอะไรฉัน ก็รีบๆทำเถอะค่ะ ฉันจะได้นอนพักสักที ชายหนุ่มยิ้มขัน ใจเย็นๆสิ ยังไงซะคืนนี้ คุณก็ต้องตกเป็นของผมอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกแน่ งั้นก็อย่าลีลาเยอะสิ ฉันพร้อมแล้ว ชายหนุ่มแทบจะหลุดขำออกมา เมื่อมองอาการของคนที่บอกว่าพร้อมแล้ว เธอดูพร้อมมากจริงๆ แสดงว่าที่สั่นอยู่นี่ คือสั่นสู้สินะ โอเค พร้อมแล้วใช่ไหม แล้วอย่าบอกให้ผมหยุดนะ เพราะคุณไม่มีสิทธิ์ห้าม จนกว่าผมจะหยุดเอง ฉันไม่ใจเสาะขนาดนั้นหรอก แค่คืนเดียวเอง ฉันไหว รีบลงมือสิ แล้วหญิงสาวก็ใจหล่นวูบ เมื่อรู้สึกได้ว่า เธอถูกอุ้มมาวางลงบนที่นอน เช้าวันต่อมา ในบรรยากาศที่กำลังดี อากาศเย็นสดชื่น พระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาจากเส้นขอบฟ้า นกกาก็กำลังโผผินบินว่อนอย่างอิสระเสรี บรรยากาศโดยรอบๆของคฤหาสน์หลังใหญ่ ก็เป็นแบบนั้น แต่ทว่าเพียงช่วงเวลาสั้นๆ บรรยากาศที่แสนสดใสสำหรับใครคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาก็ถูกทำลายลง เมื่อเดินเข้ามาพบกับภาพบาดตาบาดใจ ในห้องนอนของบุตรชายของเขาเอง ไอ้วัด เสียงตะโกนลั่นที่ปลายเตียงทำให้คนที่ถูกเรียกสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันที ร่างเล็กที่นอนอยู่ข้างๆเขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยเช่นกัน พ่อ ดูเหมือนว่าคนที่เพิ่งตื่นจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลย แต่มินชยานี่สิ เธอแทบไม่กล้ามองหน้าบิดาของอธิวัฒน์เลย แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ แกทำลงไปได้ยังไง นายอนันตวัฒน์ถามลูกชายเสียงเย็น แล้วปลายตามองไปทางเจ้าสาวของเขา ที่พยายามจะเอาอธิวัฒน์เป็นเกราะกำบัง ผมขอโทษครับพ่อ เมื่อคืนเราสองคนคงเมามากไปหน่อยครับ แต่ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้เมา และหนูมีนก็ไม่ได้เมา ก็ตอนดึกมีนชยาเขาเดินออกมาจากห้องของพ่อ เขาเห็นผมกำลังดื่มอยู่ที่ระเบียง ผมก็เลยชวนเธอดื่ม เธอบอกว่าพ่อหลับไปแล้ว แล้วเราก็คุยกันไป ดื่มด้วยกันไป เราสองคนก็เลยเมาครับ แล้วมีนเขาก็เข้าห้องผิด ก็แค่นั้นครับพ่อ แกมันเลว เธอก็เหมือนกันมีนชยา เธอจะชดใช้ฉันยังไงไม่ทราบ อ๋อ หรือว่าแกจะชดใช้ให้กับหล่อน ท้ายประโยคหันมาถามลูกชายเสียงเข้ม ซึ่งเขาก็คาดหวังว่า อธิวัฒน์จะตอบปฏิเสธ แต่ก็เปล่าเลย เรื่องเงิน เดี๋ยวผมจัดการโอนให้พ่อเองนะครับ คนนี้ผมชอบ ผมขอนะ นายอนันต์หายใจแรงด้วยความโมโหจัด โมโหที่ทำอะไรไม่ได้เลย ในเมื่อลูกชายขอ ในเมื่อหล่อนกับไอ้ลูกเลวของเขามีอะไรกันแล้ว ในเมื่อผู้หญิงก็ดูเหมือนจะเอาอธิวัฒน์มาเป็นโล่กำบัง ไม่ยอมมองหน้าเขาเลย เขาก็ต้องปล่อยเลยตามเลย แต่มันน่าโมโหจริงๆ แล้วแกจะทำยังไงต่อไป เอาหล่อนไปเป็นเมียแบบไม่อายชาวบ้านเขาหรือไง คนอย่างผมไม่เคยแคร์ขี้ปากชาวบ้านเขาอยู่แล้วครับ และผมก็คิดว่าผมจะรับผิดชอบมินชยา ด้วยการไปจดทะเบียนสมรสกับเธอวันนี้ครับ ได้ แต่แกจำไว้นะ นับจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป แกกับผู้หญิงใจง่ายคนนี้ อย่าได้เหยียบเข้ามาในคฤหาสน์หลังนี้อีก ฉันยอมรับไม่ได้ ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าพวกแกทั้งสองคน ก็แล้วแต่พ่อ ผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว คนที่เป็นไม้เบื่อไม้เบากับบิดามานาน รู้สึกโล่งใจด้วยซ้ำที่ไม่ต้องเอาตัวมาให้บิดาเขาเห็นอีก เพราะนั่นก็หมายถึงเขาไม่ต้องไปรับผิดชอบงานในบริษัทด้วย ก็ดีเหมือนกัน เขาจะได้ทำงานในสิ่งที่เขาชอบสักที พอคล้อยหลังบิดาของเขา อธิวัฒน์ก็ลดตัวลงนอนต่อ นี่ฉันเป็นต้นเหตุให้คุณกับพ่อของคุณทะเลาะกันหรือเปล่าคะ มินชยาหันมาถามคนข้างๆด้วยความไม่สบายใจ อย่าคิดมากเลยคุณ ผมกับพ่อของผม เราไม่ค่อยจะถูกกันมานานแล้ว แต่ครั้งนี้อาจจะหนักหน่อย เพราะท่านอดแอมคุณไง ก็คงจะเสียดายหญ้าอ่อนน่ะ อธิวัฒน์ยิ้มหยัน เขาไม่ได้เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นดอก เพราะคิดว่าอีกไม่นาน บิดาของเขาก็คงจะมีผู้หญิงคนใหม่อีกแน่ๆ ไม่น่าจะเกิน1 เดือนด้วยซ้ำ เดี๋ยวก็คงจะควงคนใหม่เข้าบ้านมาอีก พ่อผมเขาคงไม่มายุ่งกับคุณแล้วล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องมาจดทะเบียนสมรสกับผมก็ได้นะ แค่อยู่กับผม จนกว่าพ่อของผมจะควงผู้หญิงคนใหม่เข้าบ้าน คุณก็กลับไปอยู่บ้านของคุณได้แล้ว ขอบคุณมากนะคะ จะขอบคุณผมทำไม ผมเป็นคนพลาดพรหมจรรย์ของคุณนะ ก็แค่คืนเดียวเอง แค่คืนเดียวของคุณ ก็อาจจะทำให้เจ้าบ่าวของคุณในอนาคต เขาอาจจะไม่ปลื้มก็ได้นี่ ช่างมันเถอะค่ะ ไหนๆก็เสียไปแล้ว แล้วมีนก็คิดดีแล้ว อย่างน้อย มีนก็ไม่ต้องนอนกับพ่อของคุณไปตลอดชีวิต ก็ถือว่าคุณได้ช่วยมีนออกจากขุมนรกนั่นแล้วค่ะ คุณนี่ก็แปลกคนนะ นึกว่าจะตื่นมาเสียใจร้องห่มร้องไห้ที่เสียสาวให้กับผมเสียอีก ก็มันผ่านมาแล้วนี่คะ จะให้ทำยังไง ว่าแต่คุณเถอะ จะทำอะไรต่อไปคะ แล้วถ้าฉันอยู่กับคุณ ฉันพอจะช่วยอะไรคุณได้บ้างไหม ได้สิ ถ้าคุณอยากจะช่วยผมจริงๆ รอยยิ้มของเขาทำให้เธอเริ่มไม่ไว้ใจ บอกมินได้ไหมคะ คุณอยากให้มินช่วยงานอะไรหรอ เป็นนางแบบวาดรูปให้กับผม นางแบบ มินชยารู้สึกแปลกใจไม่น้อย ก็เธอไม่ได้สวยมากมายนี่นา แต่ว่ามีนไม่ได้สวยเหมือนพวกนางแบบนะคะ ใครบอกว่าคุณไม่สวย ก็ แล้วคุณพอจะช่วยผมได้ไหมล่ะ ผมตกงานแล้วนะ พ่อไล่ผมออกจากบริษัทแล้ว แล้วก็ไล่ผมออกจากบ้านด้วย ผมก็เหลือแค่งานวาดรูปนี่แหละ ที่พอจะเลี้ยงชีพตัวเองได้ มินชยาหันไปมองหน้าจิตรกรหนุ่มด้วยแววตาชั่งใจอยู่หลายวินาที ก่อนที่จะตอบออกมาว่า โอเคค่ะ มีนจะเป็นแบบให้ ถ้าคุณคิดว่าภาพของมีนจะขายออก อธิวัฒน์หัวเราะออกมาเบาๆ และเป็นครั้งแรกที่เขาอารมณ์ดีได้มากขนาดนี้ ถ้างั้นก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยวผมจะพาไปเลือกชุดสวยๆที่คุณจะต้องสวมใส่เป็นแบบให้กับผม หลังรับประทานอาหารเช้าด้วยกัน อธิวัฒน์ก็พามีนชยาออกไปซื้อชุดสวยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นชุดไทย เป็นชุดแปลกๆที่ชายหนุ่มเป็นคนเลือกเอง จากนั้นก็เข้าร้านซักรีด พาหญิงสาวไปซื้อของใช้ แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้เธออีกหลายชุด ก่อนที่จะมารับผ้าที่ฝากซักรีดเอาไว้ จากนั้นทั้งสองก็พากันไปยังบ้านพักตากอากาศหลังหนึ่ง นี่บ้านของคุณเหรอคะ เปล่า นี่บ้านของแม่ผมเอง ท่านซื้อไว้ให้ผมนานแล้ว นานๆผมจะมาที่นี่ที แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมคงต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ จนกว่าจะมีคำสั่งของพ่อผม ให้ผมกลับไปทำงานต่อ คุณไม่เสียใจแน่นะคะ ไม่ ไม่เลย ผมดีใจเสียอีก ที่จะได้กลับมาวาดรูป หลายเดือนแล้วที่ผมหยุดวาดรูปไป เข้าไปข้างในกันเถอะนะ ค่ะ เมื่อเดินเข้าไป ก็พบกับสภาพของบ้านที่ทิ้งรกร้างเอาไว้นานจนได้กลิ่นอับ และก็พบหยากไย่หลายจุดบนเพดาน เดี๋ยวให้มีนช่วยทำความสะอาดให้นะคะ ผมว่าผมจัดการเองได้ เมื่อคืนคุณ ไม่ได้นอนทั้งคืน ผมว่าคุณควรนอนพักเอาแรงดีกว่านะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มีนยังพอมีแรง มีนน่ะไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นนะคะ ตอนอยู่บ้านนอก มีนก็ทำงานบ้านประจำ และหลายครั้ง มีนก็ไม่ค่อยได้นอน มีนก็ทำงานกลางวันต่อได้สบายมากค่ะ ชายหนุ่มยิ้มให้ แน่ใจนะว่าไหว ไหวค่ะ มีนแน่ใจ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง มีนชยาก็พิสูจน์ให้ชายหนุ่มเห็นแล้วว่า เธอทำได้อย่างที่เธอพูดเอาไว้จริงๆ เขาแอบชื่นชมเธอเล็กๆ ในใจก็นึกอยากจะให้เธอเป็นแบบให้เขาวาดรูปวันนี้เลย แต่ว่าเขาคิดว่าเธอควรได้นอนแต่หัวค่ำ แล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มงานจะดีกว่า และเมื่อห้องหับต่างๆสะอาดเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองก็ผลัดกันไปอาบน้ำ มินชยาอาบน้ำก่อน แล้วอธิวัฒน์ก็ไปอาบต่อ ทว่าพอชายหนุ่มเดินกลับออกมาจากห้องน้ำ เขาก็พบว่ามีนชยาหลับสนิทอยู่บนโซฟาเสียแล้ว เขาเผลอนั่งจ้องหน้าเธออยู่นานโดยไม่รู้ตัว พอตกเย็น อธิวัฒน์ก็พามีนชยาไปกินข้าวข้างนอก แล้วก็ไปรับผ้าที่ฝากซักรีดเอาไว้ พอจะมาถึงบ้านก็มืดค่ำพอดี คุณพร้อมจะวาดรูปตอนไหนบอกมีนได้นะคะ คืนนี้เลยไหมล่ะ ร่างเล็กเงยหน้าขึ้นสบตาชายหนุ่มทันที แล้วมีนจะสวมชุดได้สวยไหมล่ะคะ มีนกินจนอิ่มพุงกางเลยเนี่ยเธอก้มมองพุงตัวเองที่นูนขึ้นมาหน่อยๆแล้วก็มองหน้าชายหนุ่มแบบเขินอายเล็กน้อย นั่นสินะ ชายหนุ่มยิ้มยิ้ม งั้นมีนขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ตามสบาย ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา มีนชยาก็ออกมาอยู่ในห้องรับแขกโดยชุดผ้าแพรนุ่มคลุมทับด้วยชุดคลุมสีหวานโทนเดียวกัน เธอเดินมาหย่อนก้นลงบนโซฟาที่อยู่เยื้องกับเขา เห็นชายหนุ่มหันหน้าไปทางภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอโทรทัศน์ เธอก็มองตาม เป็นรายการเกมโชว์ที่เรียกเสียงหัวเราะได้ตั้งแต่นาทีแรกที่ได้รับชม มีนชยาที่เป็นคนมีอารมณ์ขันอยู่แล้วเธอหัวเราะออกมาเสียงดัง หัวเราะจนน้ำหูน้ำตาไหลซึ่งต่างกับอธิวัฒน์ที่เอาแต่มองคนข้างๆนั่งหัวเราะด้วยสีหน้ายิ้มเล็กน้อยเท่านั้น นี่คุณไม่ตลกเลยเหรอคะ ตลกสิ เขาขำเธอมากกว่า แต่ทำไมไม่เห็นคุณหัวเราะเลยล่ะคะ อธิวัฒน์ไม่ตอบแต่สายตาก็มองไปยังโทรทัศน์เรื่อยๆรายการเกมโชว์ก็เปลี่ยนผู้เล่นไปเรื่อยๆขณะที่มีนชยาก็หัวเราะเป็นระยะระยะ พลอยทำให้คนที่ขำยากต้องยิ้มตามเธอไปเสียทุกครั้ง และเป็นครั้งที่สองที่มีนชยาเผลอหลับที่โซฟา เพราะเธอเป็นคนที่หลับง่ายมากนั่นเอง แล้วที่เธอหลับง่ายทั้งที่ตอนกลางวันก็หลับไปงีบหนึ่งแล้วนั่นเพราะเมื่อตอนเย็นอธิวัฒน์พาเธอดื่มไวน์ด้วยนั่นเอง ชายหนุ่มที่เดินไปเข้าห้องน้ำมา แล้วก็กลับมาเห็นหญิงสาว นอนหลับอยู่บนโซฟาก็ส่ายหน้าไปมาก่อนจะเดินมาช้อนอุ้มร่างเล็กขึ้นสู่อ้อมแขนแล้วก็เดินเข้าไปในห้องนอน ทว่าพอวางหญิงสาวลงบนเตียงเธอดันละเมอถึงชายในฝันของตนเองออกมา แล้วนึกว่าคนที่สัมผัสเธอคือชายในฝัน แขนแข็งแรงจึงถูกรั้งเอาไว้ไปกอดดื้อๆอย่าเพิ่งไป ท่านอย่าทิ้งข้าเอาไว้เพียงลำพังแบบนี้ได้โปรด ฝันเหรอเนี่ย นี่คุณ ผมไม่ใช่เจ้าชายในฝันของคุณนะ ได้โปรดอยู่ข้างๆข้านะเจ้าคะข้ากลัวข้าไม่กล้าอยู่คนเดียว นี่คุณ ถ้าคุณไม่ปล่อยแขนผม ผมอาจจะกลายร่างเป็นอสูรร้ายแล้วก็ร่ายมนต์สว่างแล้วก็ลักหลับคุณก็ได้นะ ช่วยกอดข้าได้ไหมเจ้าคะ ข้าหนาว แล้วเธอก็ดึงแขนของเขาเข้าไปแนบชิดขึ้นอีก โดยที่ตาก็ยังไม่ลืมขึ้นมา นี่คุณเขาชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ เขาเป็นผู้ชายนะเว้ยแข็งไปหมดแล้วเนี่ย บรรยากาศยามค่ำคืนที่เงียบสงัดแบบนี้ มันน่า เขาใกล้จะหมดความอดทนแล้วใกล้เต็มทีแล้ว